ใน CQ18T มันมีฟังก์ชันหนึ่งคือ Quick Channal มันสามารถปรับ Parametric Equalizer ง่ายๆ แค่ปุ่มเดียว เดี๋ยวเราไปลองดูครับว่าทำกันยังไง ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมหนึ่งจาก Sonos Libra ครับ วันนี้เราอยู่กับ Allen & Heath CQ18T นะครับ ปกติ Parametric Equalizer เนี่ยมันจะมี 4 ย่าน 4 ย่านก็คือ Low Mid Low Mid High High เราต้องปรับแยกกัน ทีนี้ถ้าเราอยากปรับแบบหมุนปุ่มเดียวเลยให้shape ของ EQ มันเปลี่ยนทั้งทุ้มกลางแหลมเนี่ยทำได้นะครับ อยู่ในฟังก์ชัน Quick Channal ไปที่ Config นะครับ ไปที่ Config นะครับเราเลือก Channel ที่เราต้องการนะครับ Channel Input นะครับ ก็คือถ้าเลือก Channel 1 ถ้า Channel 1 เราเป็นกระเดื่องเป็นกลอง kick drum เนี่ย เราจะใช้ Processing ก็คือมันจะเป็นหน้า EQ ปกติแบบนี้ถูกไหมครับ เราต้องมีทุ้มกลางแหลมอะไรเงี้ย เราต้องปรับไปเรื่อยอะไรเงี้ยฮะ แต่ถ้าเกิดเราใช้ Quick Channal หน้าตาของ Processing มันจะเปลี่ยนไป เดี๋ยวลองดูนะครับ ก็คือมาที่ Config Input Input 1 แล้วเราเลือกที่ Library นะครับ นี่ครับ Library เหมือนเป็นค่า preset เหมือน preset ของ QU กับ SQ อะไรประมาณนี้ แต่ใน CQ หน้าตาดีกว่าครับ ก็กด Library ครับ เราเลือกเป็น drum ก่อน แล้วก็ recall ออกมานะครับ recall ตรงนี้นะครับ ปุ่มหนึ่งพอ recall เป็น drum แล้วมันจะเป็นสีเขียว ปุ่มสองเป็น snare เป็น drum อีกเหมือนกัน แล้วก็ recall ออกมาสามเป็นกลองทอมก็ recall ออกมานะครับ เป็นกลอง อันนี้ตัวอย่างสาม channel นี้เป็นกลองก่อน channel ที่สี่เป็นเปียโนเครื่องสายอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวคีย์บอร์ดกับ synth นะฮะนี่นะครับคีย์บอร์ดกับ synth แล้วก็ recall ถ้าเกิดเป็น channel สเตอริโอเป็นซ้ายขวาเหมือนกันก็เลือกอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ synth เหมือนกัน แล้วก็ recall นี่กีตาร์นะครับอยู่นี่ recall กีตาร์สองตัว channel สุดท้าย เลือกเป็น vocal อันนี้เปลี่ยนเป็นเบส เปลี่ยนเป็นเบสก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูหน้าตากันว่าเปลี่ยนกันเป็นยังไงบ้างแล้ว ไปดูที่ processing นะครับ input 1 ถ้าเกิดเลือก drum percussion มันก็จะมีให้เลือกว่าเป็น kick เป็น snare เป็น tom เป็น overhead เป็น acoustic percussion electronic percussion อะไรอย่างนี้ครับ หรือกลองไฟฟ้า ในที่นี้เราก็เลือกเป็น kick อันหนึ่งโดยที่ว่าปุ่มทุ้มกลางแหลมเราหายไปแล้ว มันก็เหลือ knob เดียวแล้ว แล้วก็แตะตรงนี้เป็นสีส้ม แล้วก็หมุน มันก็จะเปลี่ยนไปตาม นี้เราเน้น attack ก็ shape EQ ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นคลิกให้เสียงแบบจิกๆหน่อยก็จะเปลี่ยนไปตามนี้นะครับ หรือให้เสียงมันอุ่นๆ warm ๆเพลงช้า ก็ประมาณนี้ คือเราหมุนเอาตามที่เราชอบได้เลยของแต่ละ channel นะครับ channel ที่ 2 เป็น snare snare ก็มีอะไรบ้าง มี body นะครับ แล้วก็หมุนไปที่ body ตัว body มันก็จะ mid low เยอะหน่อย แล้วก็มี mid high นิดนึง ถ้า snare แบบ soft เพลงคลาสสิกอะไรประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิด full full ก็คล้ายๆกับแฟตประมาณนี้ ถ้าเกิด attack ก็จะเน้นแบบเสียงแซ่หน่อย ลองดูได้นะครับกับเครื่องดนตรีที่เรามีกันอยู่ vocal ก็มีนี่ return choice speed low pitch high pitch ถ้ายังไม่ถูกใจกับฟังก์ชันก็เราสามารถ low pitch high ได้อีกนะครับ ของ vocal แล้วก็มีคอมเพรสเซอร์ใช้ไม่ใช้ก็เป็นแบบง่ายๆ ตามฟังก์ชัน ตามหัวข้อที่เราเลือก ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับ Quick Channel การ Set up Channel แบบง่ายและหมุนแค่ไม่กี่ปุ่มเอง เพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือติดปัญหาอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือสอบถามมาที่ Sonos Libra ได้เลยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ